สาขาวิชาบรรณารักษ์ศึกษาและภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม 1. ความเป็นมาของหลักสูตร หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาบรรณารักษ์ศึกษาและภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก่อตั้งและเริ่มดำเนินการจัดการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งในขณะนั้นเป็นหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต ปริญญาตรี 5 ปี โดยดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรดังกล่าวเรื่อยมา จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2563 สาขาวิชาบรรณารักษ์ศึกษาและภาษาอังกฤษได้มีการปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต ปริญญาตรี 4 ปี และดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรดังกล่าวมาจนถึงปัจจุบัน 2. การบริหารจัดการหลักสูตร สาขาวิชาบรรณารักษ์ศึกษาและภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นวิชาเอกคู่จำนวนหน่วยกิตตามหลักสูตรไม่น้อยกว่า 156 หน่วยกิต เมื่อสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร สามารถสอบบรรจุเข้ารับราชการครูได้ทั้งเอกบรรณารักษ์และเอกภาษาอังกฤษ ตลอดจนการประกอบวิชาชีพด้านบรรณารักษ์ การจัดการสารสนเทศ และอาชีพด้านการใช้ทักษะด้านภาษาอังกฤษ ดังนั้นสาขาวิชาบรรณารักษ์ศึกษาและภาษาอังกฤษ จึงมีการบริหารจัดการหลักสูตรด้วยคณาจารย์มากความสามารถ และประสบการณ์ทั้งสองศาสตร์ คือศาสตร์ทางด้านบรรณารักษศาสตร์ และสารสนเทศศาสตร์ และศาสตร์ทางด้านภาษาอังกฤษ ร่วมกันบูรณาการและสร้างสรรค์ การจัดการเรียนรู้ภายใต้ทรัพยากรบุคคล และสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่พร้อมและทันสมัย เพื่อให้เป็นไปตามอัตลักษณ์ของหลักสูตร คือ ผลิตครูบรรณารักษ์และครูภาษาอังกฤษที่มีความรอบรู้ด้านการบริหารจัดการห้องสมุดโรงเรียนสมัยใหม่ การออกแบบการสอนและการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะการรู้ สารสนเทศ และทักษะการเรียนรู้ โดยใช้ทักษะด้านภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเครื่องมือ 3. หลักสูตรมีการบริหารจัดการโดยคณาจารย์ประจำหลักสูตรดังต่อไปนี้ 1. อาจารย์สุชาลักษณ์ ธรรมดวงศรี ประธานกรรมการบริหารหลักสูตร 2. ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พรทิพย์ วรกุล กรรมการบริหารหลักสูตร 3. อาจารย์ปวีณาการ พลหาร กรรมการบริหารหลักสูตร 4. อาจารย์ชนัยชน ปลังเจริญศรี กรรมการบริหารหลักสูตร 5. อาจารย์ยุพาภรณ์ วิวัฒน์พัฒนกุล กรรมการบริหารหลักสูตร 6. อาจารย์สิริมณี ดีรัศมี กรรมการบริหารหลักสูตร 4. การจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร และสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาบรรณารักษ์ศึกษาและภาษาอังกฤษ มีความมุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตครูที่มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐานวิชาชีพ ตามที่สภาวิชาชีพกำหนด และมุ่งเน้นให้บัณฑิตมีความรู้ความสามารถ ทั้งศาสตร์ทางด้านบรรณารักษ์ และศาสตร์ทางด้านภาษาอังกฤษ โดยมีการจัดสรรทรัพยากรสารสนเทศ และสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่พร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร อาทิ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ห้องปฏิบัติการสาขาวิชาบรรณารักษ์ศึกษาและภาษาอังกฤษ ที่เป็นแหล่งรวบรวมทรัพยากรสารสนเทศและเทคโนโลยีต่างๆ ตลอดจนสื่อการจัดการเรียนการสอนและสื่อต่างๆ ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาได้ใช้เพื่อประกอบการเรียนการสอน และใช้เป็นแหล่งฝึกปฏิบัติด้านวิชาชีพบรรณารักษ์ก่อนออกฝึกปฏิบัติงานในสถานศึกษา และนอกจากนั้นยังใช้เป็นสถานที่ในการพบปะและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักศึกษาได้อีกด้วย 5. กิจกรรมเสริมหลักสูตร นอกจากการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรให้ได้มาตรฐานแล้ว สาขาวิชาบรรณารักษ์ศึกษาและภาษาอังกฤษยังคำนึงถึงการจัดบรรยากาศในการเรียนรู้ให้นักศึกษาได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ โดยการจำลองสถานการณ์ และการลงมือปฏิบัติในสนามจริง เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ในการก้าวสู่วิชาชีพครู และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักศึกษา เพื่อออกสู่สังคมแห่งการทำงานได้อย่างมีศักยภาพ ดังนั้นสาขาวิชาจึงเน้นให้นักศึกษาได้เรียนรู้โดยการปฏิบัติ ศึกษา ค้นคว้า ทดลอง และนำไปปรับใช้สำหรับการเรียนรู้ในทุกๆรายวิชา และการทำงานในอนาคต และที่สำคัญมากสำหรับการจัดการเรียนรู้คือ การสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้นักศึกษา มีความสุขในการเรียน โดยคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ เป็นทั้งผู้ให้ความรู้ และเป็นทั้งที่ปรึกษาในการใช้ชีวิต ดังนั้นสาขาวิชาบรรณารักษ์ศึกษาและภาษาอังกฤษ จึงจัดให้มีโครงการและกิจกรรม เสริมหลักสูตร เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตลอดจนเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษาที่เกิดขึ้นในการทำกิจกรรมร่วมกัน ส่งผลให้เกิดความรักสามัคคีระหว่างพี่น้อง คณาจารย์ในสาขา ส่งผลต่อศักยภาพในการเรียนรู้ และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้สังคมต่อไป